สวัสดีค่ะ มาพบกับ Mika ทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะ ประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะคะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูพลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ Queen of Cups ค่ะ The Hanged Man มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้กังวลใจทุกข์ใจอยู่นะ 5ถ้วยค่ะ เหมือนกับว่าอะไรอะไรมันไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดนะ King of Swords จริงๆแล้วคุณก็อยากที่จะตัดสินใจกับความรักความสัมพันธ์เนี้ยให้มันเด็ดขาดไปเลยว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นะคะ Page of Cups 8เหรียญ King of Wands อยากจะจริงจังชัดเจนกับความสัมพันธ์ อยากจะ เหมือนกับอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะชัดเจนกับความสัมพันธ์แล้วนะ Eight of Pentacles ค่ะ 6เหรียญค่ะ ตามมาด้วย Queen of Pentacles นะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ก็บอกเลยว่าในตอนนี้เนาะ Queen of Cups ขึ้นมา ความสัมพันธ์ที่มันอยู่บนความหวาดระแวง ความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถที่จะมั่นใจได้ว่ามันจะสามารถพัฒนากันไปได้จริงๆไหม มันจะสามารถรักกันได้อย่างแบบ เต็มร้อยจริงๆไหมอะค่ะ เหมือนไม่สามารถที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ได้ ไม่สามารถที่จะ เขาไม่สามารถที่จะทำให้คุณได้รู้สึกว่ามั่นใจได้เลยว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คุณจะไปต่อได้ยังไงเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนนี้นะคะ ตัวคุณเองมันรักไปหวาดระแวงไป รักไปคิดไปกังวลใจไปอะ รักไปทุกข์ใจไปเนาะ แต่ยังไงเราก็ยังรักยังรอเขาอะค่ะ ณ ตอนนี้ก็บอกเลยว่าคุณอยากตัดสินใจทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดเจนไปเลยอะ คุณอยากทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะ แต่ก็บอกเลยว่า สุดท้ายแล้วยังไงแล้วแพ้ใจตัวเองนะคะ สุดท้ายแล้ว ยังไงแล้วก็ยังรักเขา ยังคงรักยังคงรอเขาอยู่นะด้วย Page of Cups อะค่ะ ยังคงรักยังคงรอยังคงให้เขาแบบ แสดงความรักให้กับคุณอะเหมือนกับว่ายังไงแล้วยังรอให้เขาแบบเปิดใจเปิดเผยความสัมพันธ์ หรือว่าเปิดตัวที่จะคบกับคุณอย่างจริงจังนะ พลังงานของ8เหรียญค่ะ ถ้าในตอนนี้นะก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ ถามว่าจริงๆแล้วเขาก็ พยายามที่จะเทคแคร์ดูแลคุณนะ เพียงแต่เขา มันไม่ทำให้คุณได้สามารถเชื่อใจหรือไว้ใจได้ในความสัมพันธ์เนี้ย ด้วยตัวคุณเองอ่ะ คุณเป็นคนที่ take care ดูแลเอาใจใส่คนรักอยู่แล้วนะ ในตรงนี้ค่ะ คุณพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเห็นว่าคุณรักเขาแค่ไหน คุณแบบจริงจังกับเขาแค่ไหนนะ แล้วคุณก็ไม่ได้อยากที่จะคบเขาแบบเล่นๆด้วย คุณอยากจริงจังกับความสัมพันธ์ คุณอยากที่จะคบกันแล้วแบบ พัฒนาความสัมพันธ์เปิดตัวคบกันอย่างเป็นแฟนอย่างจริงจังอ่ะ อยากที่จะมองไปถึงขั้นที่พัฒนาไปถึงขั้นที่จะสร้างครอบครัวร่วมกันแต่งงานกันนะคะ มองไปถึงอนาคตเลยเนาะ พลังงานของ Eight of Pentacles เข้ามาค่ะ ก็บอกเลยว่าสำหรับชาวธาตุไฟแล้วนะคะ ในหลายๆคนนะ คุณจะมีคนใหม่เข้ามาขอดีลขอโอกาสกับคุณในช่วงนี้ในตอนนี้นะคะ ก็เป็นไปได้นะ เพียงแต่ว่าขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ที่จะเปิดโอกาสคบเขาไหม ขึ้นอยู่กับคุณที่จะให้โอกาสตัวเองไหม แต่ก็บอกเลยว่าณตรงนี้ Mika มองว่ายังไงแล้วตัวคุณเลือกที่จะรักที่จะรอคนปัจจุบันนะคะ เพราะว่าถ้ายังไงแล้วอ่ะ ถ้ายังไม่ได้เคลียร์ ยังไม่ได้ขาดจากกันจริงๆอ่ะ คุณก็ไม่สามารถที่จะเปิดใจให้คนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์ได้นะ และอีกนัยหนึ่งนะคะ ก็เป็นไปได้ว่าสำหรับชาวธาตุไฟในหลายๆคู่นะคะ ที่โกรธกันอยู่ ที่มีเรื่องให้งอนให้น้อยใจกันอยู่ในตอนเนี้ย เขาจะกลับเข้ามาขอเคลียร์ใจ ขอคืนดี ขอ return กับคุณนะ การกลับเข้ามาครั้งนี้ค่ะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ เขาจะกลับเข้ามาดูแล take care คุณมากขึ้นกว่าเดิม ดีขึ้นกว่าเดิม มันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่เขาพยายามปรับตัวเข้าหาคุณ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ เหมือนดูแลเอาใจใส่คุณมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ Queen of Pentacles นะคะ ก็บอกเลยว่าด้วยพลังงานของคุณแล้วยังไงแล้วคุณรักคุณรอเขา ในใจคุณมีแต่เขานะ ในตอนนี้แล้วก็อยากให้เขาอะจริงจังชัดเจนกับคุณเช่นกันนะคะ ค่ะ ก็บอกเลยนะคะว่าสำหรับชาวธาตุไฟแล้วอะ ถ้าด้านความรักความสัมพันธ์ ในเรื่อง ของทางฝั่งคุณอะ คุณจริงจังกับความสัมพันธ์และชัดเจนกับความสัมพันธ์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าแค่รอเขาที่จะเปิดตัวเปิดใจรอเขาชัดเจนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า เขามีใจให้คุณไหม เขาคิดกับคุณยังไงนะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขารักคุณไหมเอ่ย ไพ่ใบแรกนะคะ 5 ดาบ 5 ไม้ Judgment มันยังเหมือนกับว่ามันยังไม่เคลียร์ค่ะ มันยังมีปัญหาคาราคาซังกันอยู่เนาะ The High Priestess The Moon 7ถ้วย Page of Pentacles มันเหมือนกับว่าถ้าเป็นทางเขาอะค่ะ เขาค่อยๆรัก ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเลือกสิ่งที่ดีให้สุดที่สุดให้กับตัวเองอยู่ เขาไม่ได้คิดที่จะแบบ คบคุณแล้วรักแล้วทุ่มเทให้กับคุณเต็ม 100% นะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เขาเลือกเป็นเหมือนช่วงเวลาที่เขา หาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองหาคนที่ดีคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขาอะค่ะ พลังงานของ10ไม้เนาะ King of Pentacles ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าถามว่าเขารักคุณไหมนะ ต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นความชอบก่อน ชอบถูกใจคุณในหลายๆข้อที่คุณตรงสเปคตรงใจเขา แล้วเขาค่อยๆค่อยๆที่จะเรียนรู้ศึกษาใจกับคุณไป ค่อยๆรัก ค่อยๆ มันเหมือนกับค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ มันไม่ได้เริ่มจาก100นะ มันเริ่มจาก0ไปถึง100ค่ะ ในตอนนี้มันค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะ ก็บอกเลยว่าไม่ได้รักล้นใจตั้งแต่แรก เพียงแต่ว่าถูกอกถูกใจในเสน่ห์ของคุณ ในความ ที่ว่าคุณมีในหลายๆอย่างที่ถูกใจเขาเพราะ The Empress ขึ้นมานะ คุณมีหลายๆอย่างที่อกถูกใจเขาอะค่ะ เป็นเหมือนถ้าเป็นผู้หญิงก็ดูเป็น คนที่น่าจะดูแล take care คนรักเป็นอย่างดีในตรงเนี้ยที่เขาชอบ ถึงจะเป็นผู้ชายก็เหมือนมีความพร้อมในทุกๆด้านเหมือนกันนะคะ มันเป็นเสน่ห์ที่เขารู้สึกดีกับคุณนะ แต่แค่ว่าถ้าจะให้เขาเลือกและตัดสินใจฟันธงไปเลยว่าต้องเป็นคุณในตอนนี้ยังนะ เขาเป็นคนที่สเปคสูงสเปคเยอะนะคะ เขาเป็นคนช่างเลือก แล้วในตอนนี้เหมือนเขาให้โอกาสตัวเองที่จะได้เรียนรู้ศึกษาใจกับคุณหรือว่า ใครที่เขายังคุยอยู่ในตอนนี้ค่ะ เหมือนกับเขาพยายามให้โอกาสตัวเองที่จะได้เลือกที่จะได้ตัดสินใจนะ ว่าใครจะเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับเขานะคะ พลังงานของ10ไม้ค่ะ คุณก็รู้แหละว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันเกิดขึ้นมากมายในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่คุณก็พร้อมที่จะรอพร้อมที่จะ เหมือนพร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองอะค่ะ ว่าคุณรักเขามากแค่ไหนอะเพราะด้วยพลังงานของ King of Pentacles นะ ก็บอกเลยนะคะว่า ถ้าถามว่าเขารักคุณไหมเขาคิดกับคุณยังไง เขาค่อยๆค่อยๆเติมเต็มความรัก ค่อยๆเรียนรู้กับคุณไป ค่อยๆแบบ ความรักค่อยๆพัฒนาขึ้นไปอะค่ะ เขาคิดกับคุณยังไง เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ถูกใจเขาคนหนึ่งแหละ มีหลายๆอย่างที่ตรงไทยตรงสเปคเขา แล้วเขาอยากที่จะศึกษาดูใจกับคุณไปก่อนเนาะ ยังไม่ได้แบบด่วนตัดสินใจรีบร้อนว่า จะคบกันแบบจริงจังเปิดเผยนะคะ ค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ พลังงานของสองถ้วยค่ะ สามไม้ค่ะ ยังกลับมาคุยกันได้ยังแบบ ยังไงแล้วสุดท้ายแล้วนะคะ ยังเลือกที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เพราะว่ายังไงแล้วเขายังเป็นคนที่ใช่เขายังเป็นคนที่ถูกใจคุณนะ แล้วก็เหมือนกับว่าในอนาคตเนี้ยค่ะ เขาจะกลับเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณ เขาจะกลับเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณแบบดีขึ้น จริงจังขึ้นกว่าเดิมนะ Nine of Pentacles ยังไงแล้วเขาก็เริ่มมีใจให้คุณละ The Lover นะคะ ยังอยากคุณมีคุณไว้ในความสัมพันธ์นะ Page of Wands ค่อยๆรัก ค่อยๆเรียนรู้ค่ะ ค่อยๆแบบ เปิดใจให้กับคุณ พลังงานของสามเหรียญค่ะ Page of Swords Nine of Cups และ The World โอเคค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ความรักความสัมพันธ์จะค่อยๆพัฒนาขึ้นนะ แล้วเรื่องของถามว่าเขาจะค่อยๆรักคุณมากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ ค่อยๆเติมเต็มความรักให้กับคุณนะ เหมือนกับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้วันเวลาต้องค่อยๆศึกษาดูใจกันไปอะค่ะ ก็บอกเลยว่าต่อจากนี้ไปเนาะความรักความสัมพันธ์ของระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้นค่อยๆราบรื่นขึ้นชัดเจนลงตัวมากขึ้นนะ เพราะเขาจะรู้สึกรักคุณมากขึ้น และอยากจริงจังกับคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะ เหมือนกับเขาก็จะตัดสินใจว่ายังไงแล้วลองคบกับคุณ อย่างจริงจังอะค่ะว่าจะสามารถไปกันต่อได้ไหมนะ ในตรงนี้ก็บอกเลยว่ามีทิศทางมีเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ ด้วยพลังงานของสามเหรียญนะ เหมือนกับว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าเลือกที่จะคบคุณอย่างจริงจังแล้ว Page of Swords ขึ้นมายังไงก็ให้ระมัดระวังเรื่องที่จะมีปัญหามีประเด็นกัน หรือมีเรื่องที่อาจจะขัดอกขัดใจกันเกิดขึ้นในเดือนนี้นะยังไงก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องคำพูดเรื่องการกระทำนะคะ พลังงานของ Nine of Cups ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ที่มันจะ เหมือนรอเติมเต็มความรักอะ่ะ เหมือนความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่มั่นใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะรักคุณมากพอหรือเปล่า ไม่มั่นใจว่าเขา รักคุณอย่างเต็มร้อยหรือยังนะมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเติมเต็มให้กันนะคะ The World เข้ามานะก็บอกเลยว่าพลังงานทิศทางความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ จะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วเหมือนชัดเจนกับความสัมพันธ์ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองมากขึ้นทั้งคุณทั้งเขานะคะ ค่ะยังไงแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษสิงห์ธนูนะ พลังงานความรักความสัมพันธ์แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะค่อยๆ ปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ค่อย ๆ พัฒนาไปแบบค่อยๆ เติมเต็มความรักให้กันนะคะเหมือนกับตัวคุณอ่ะมั่นคงกับเขาแน่นอนแล้วล่ะ แต่ตัวเขาอ่ะจะค่อยๆ กลับมาทุ่มเทใจให้กับคุณนะ จะค่อยๆ กลับมาแบบ ค่อยๆรักคุณมากขึ้นนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะเปิดใจแล้วแบบอยากจริงจังกับคุณมากขึ้นกว่าเดิมนะ ค่ะยังไงแล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นทิศทางพลังงานที่ดีเลยทีเดียวนะสำหรับชาวธาตุไฟนะคะ ยังไงแล้ว Mika ก็ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดีนะ ถ้าเขายังเป็นคนที่ชอบยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ ก็ขอให้แบบความรักความสัมพันธ์สมหวังนะ แล้วกลับมาพบกับ Mika ทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ